ไว้อย่างเงี้ยเสียของกันพอดี ขอหน่อยละกัน <laughs> เฮ้ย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 เป็นไรวะเนี่ยกูเออ เอ๊ะทำไมบ้านมันเงียบจังวะวันนี้ พี่เติ้ลกับพี่นุไปไหนนะเนี่ย เฮ้ย ขนมใครวะ พี่เติ้ลกับพี่นุคงไม่อยู่ด้วย ไว้อย่างนี้ก็เสียหมดอะสิ อืมสักหน่อยแล้วกันเว้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่อยู่กันเว้ย ไว้อย่างเงี้ยเสียของกันพอดี ขอหน่อยละกัน อืม
อืม อร่อย
เฮ้ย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 เป็นไรวะเนี่ยกูเออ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 
อืม ไอเนี่ยปะน่ะ เฮ้ยจูเนียร์เฮ้ย มึงเป็นไรเนี่ย ไอเนี่ย เฮ้ยกูพี่มึงเฮ้ย เฮ้ยมึงมาทำเป้าดึงดึงดึงอย่างเงี้ยใส่กูได้ไงวะเฮ้ย
จังใดกับบอลลูดเดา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 
เนี่ย เฮ้ยหรือว่า มันจะเป็นซอมบี้วะเฮ้ย เฮ้ยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้แอมกูหรอกกูรู้วิธีแก้ พอเจอซอมบี้อ่ะมันต้องกั้นหายใจเว้ย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว นี่เลย มันต้องเจออันนี้ลูกโป่งน้ำมึงตายแน่อี ซอมบี้ก็ซอมบี้เหอะเจอลูกโป่งไปไง นี่ นี่ เจอลูกโป่งน้ำหน่อยเป็นไง เรียบร้อย ซอมบี้มันต้องเจออันนี้ ลูกโป่งน้ำ
ต้นอะไรวะต้น
นี่มึงอยากเข้าเฉพาะซีนนี้ใช่ไหม
นี่มึงอยากเข้าเฉพาะซีนนี้ใช่ไหม
ไอ้
ไปไปไหนไหน
ช่วยหน่อยเนี่ยดูดิดูดินี่มันต้องเจอลูกโป่งน้ำเว้ยจัดการมันเว้ยไอ้ เฮ้ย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 โดนว่ะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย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 ใจ เฮ้ยไงวะถ้าครั้งนี้เอามันไม่อยู่คงต้องไปใช้น้ำมนต์อาจารย์คงเออเฮ้ยแต่ขอให้มันอยู่เหอะครั้งเนี้ย เฮ้ยโดนมันไม่เป็นไร
แกทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
คงต้องมาใช้น้ำมนต์อาจารย์คง
A few moments later.
ตื้อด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 ื้อ
เฮ้ย ไอ้ซอมบี้มันต้องเจอน้ำมนต์อาจารย์คง
นี่
ใช่
เฮ้ยแต่มันมีแค่นี้เว้ยลูกคง
เฮ้ยถ้าศาสตร์มันมันน่าจะ
เป็นเหี้ยอะไรปากกระตุกเนี่ย เราต้องเจอ
เฮ้ย
นั่นดูดิมันเดามัน
เฮ้ยอะไรมันมาแล้วเลย
เฮ้ย
เลยเลยต้นบนเลยบนเลยไปบนเลยเฮ้ย ไอ้เติ้ลน้ำมนต์อาจารย์คงได้ผลว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันกระตุกแล้วมันกระตุกแล้วเฮ้ย
เฮ้ยใส่เกงในสีน้ำตาลด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยได้ผลเฮ้ยเฮ้ยใช่ปะเนี่ย
เฮ้ยพี่ผมเป็นไรไปอะพี่
มึงกินขนมมั่วเนี่ยมึงเป็นซอมบี้อ่ะ
เป็นซอมบี้เลย
เออนี่อย่างนี้เลยดึงดึงดึงนี่เลยใช่มึงจริงปะเนี่ย
ใช่ผมดิพี่
เฮ้ย
เฮ้ยใช่วะ
ตอนหลังยังมากินขนมมั่วเว้ย
ไปไปไป
เร็ว
ไป เร็ว
เฮ้ยนี่นี่
เป็นแล้วนะ
ไป